ตายทุกคนมันตาย มันไม่ค่อยฟินมัน ไม่รู้ดิมันเล่นแบบไม่เซียนอะเออ ตอนนี้ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเซียนนะแต่แบบ มันดีกว่าตอนกลางวันที่ผมเล่นอะเออ โอ้ ไม่ควรรีบมาอย่างนี้นะ ก็แตกเป็นธรรมดา รีบมาโหล ปุ๊บ ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะ แต่มันก็พอเล่นได้อะทุกคน ก็แบบมีโง่บ้าง มีอะไรบ้าง แตกสอง เดี๋ยวผมจะรีบตัดรีบลงภายในคืนนี้เลยเว้ย จะมาเหรอ จะมาเป้า มันมาไว้ทุกคน อย่างไรก็ต้องเสียเลือดโดดลงมาอีกอะ <laughs> ผิดที่แล้วอะ ปึ๊บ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 เอ้ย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  บ่เป็นหยัง มันไม่ได้หมดไวอะไรขนาดนั้นนะ จริงๆผมควรจะปิดการแจ้งเตือนไว้ เฟซบาร์ผมมันดังอะ ไม่ค่อยชอบ ชอบอะไรที่แบบเงียบๆอะไรเงี้ย เฮ้ยเลือดหัวใจแม่งเยอะว่ะ เอาไม่ตีผมไว้ทุกคน งั้นก็แตกซะ ของมึงมันไม่มี damage ยิงทีตกหลุมเลยเวน แตก กินไว้ก่อนเลย เกาะมันใกล้กันเว้ย คือการฆ่ามันง่ายฮะ แล้วถ้าเขาไม่กินแอปเปิลไว้เขาก็แตก ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เฮ้ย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  หล่นโลกไปดิ หล่นโลกไปดิ แตก อ๋อ อ๋อ กูนึกว่าตาย หัว กูเป็นซุปเปอร์ไซย่าแหละ ผมกูฟูแล้วนะ เวอร์ มึงรีบเกิด อะไรโหดไม่ได้ โอ้ โหดแค่นี้ กินแอปเปิลไปก่อนฮะ เผื่อมีตัวมานะครับผม ทำเป็นเล่นไปนะฮะ คือตอนนี้มันไว้ใจไม่ได้ครับผม เกาะมันใกล้กันนะฮะ อย่างตัวเนี้ยก็แตกแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอามั่ว มั่ว กูเนี่ยมั่ว What ไวขึ้นอะไรเงี้ยเออ เคมีตัวมา โอ้เชี่ยดูมันดักฆ่ากูดิ อะไรครับเนี่ย ตีม่วงเหมือนกันแหละตีม่วงเหมือนกันแหละ แตกดิเฮ้ยไม่หล่นไปทุกทุกคน มึงก็เวอร์ไป มึงจะไปได้ไหนสูงวะ ก็อยู่ได้แค่นั้นแหละ แล้วโดนด้านหลังคอมโบนะ แล้วเขาก็ต้องวิ่งกลับมา เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมันจะล่วงไม่ล่วงวะเฮ้ยไอ้นั่นมีดาบไฟทุกคน โอ้โดนลุมตีลุมตีไปดิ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  เฮ้ยมันไม่ล่วงเว้ย What มึงก็โหดกันเกิน โอเคล่วงกันหนึ่ง เชี่ยนี่มีดาบไฟเชี่ยนี่มีดาบไฟ ปึ๊บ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  อุ้ย โอ้ยกูรอดได้ไงวะเนี่ย มันมีดาบไฟไว้ด้วยทุกคน โอ้มือสั่นดิรอเหี้ยอะไรล่ะ ยุงก็กัด อย่าบอกอย่าบอกมันเป็นพันธมิตรกันนะ ไม่ไม่ไม่ มันจะต้องไม่เป็นมิตรกันดิ กูช่วย กูช่วย แค่นั้นชนะอีกแล้ววะ ไอ้เหี้ยมันมันโหดเกินว่ะ ผมจะแพ้แค่นี้จริงปะเนี่ย กูขอที่หนึ่งไม่ได้เหรอ ไม่ที่หนึ่งไม่เลิกเล่นอ่ะกูพูดจริงด้วย เฮ้ยเชี่ยมันเก็บสามตัวเลยว่ะทุกคน